เดินดกแก้วตลอดกานี่เองค่ะโหตั้งใจแบบคือคักเนอะใช่คือคักมากเ่ะนี่เรายังไม่ได้เข้าแบงค์อะไรนะเไม่เข้าไปแต่ว่าเห็นคนเดินเข้าตลอดเลยเมื่อวันนี้วันศุกร์ด้วยใช่อยากจะบอกว่าทีมงานของเราเนี่ยน่ารักมากเลยเขาเรียกว่าเป็นไอศครีมแลนด์นะคะเออก็คือว่าเน้นๆก็คือช่วงนี้ก็เดือนเมษาเนอะแบบหน้าเข้าหน้าร้อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยจัดตรีมนี้ขึ้นมาแล้วก็มีไอศครีมดูรถมีรถเป็นไรถน่ารักมากข้างบนมันเป็นแบบว่าตัวมอเอัพไอศครีมอะคะแล้วตัวเีเขาตัดเป็นแบบโกัดอทสีชมพูแล้วปแววเหมาะกับซัมเมอร์แบบนี้เหมกับอะไรก็แล้วสแล้สต้องแล้่ความสดวสเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าในงานเนี่ยเขามีไอศครีมกันเยอะขนาดไหนแล้วก็ร้านแต่ละร้านเนี่ยเขาตกแต่งและขายอะไรกันใช่บอก่าแล้วเป็นมาร์เก็ตก็ต้องมีของมาขายเนะใช่ไปดูกันโอเคเข้าไปดูข้างในพร้อมกัน เป็นตลาดนัดที่แบบว่าเขามีเอกลักษณ์นะว่าเป็นตลาดนัดที่เป็นเขาเรียกอะไรนะมีลาวยาวที่สุดใช่ไหมที่เป็นเป็นเป็นลาวเสื้อผ้าที่แบบว่ายาวตอเยแบบต้้งตข้งหน้าไปถึงสุดท้ายเลยใช่เออมีขายนะไปถึงว่าคันนี้มาขายของไม่ต้องยกลาวไปเองจริงใช่ไหมจริงไม่ต้องขนเลยข้างในก็แบบเป็นแบบจัดร้านจริงได้ใช่มีพื้นที่ให้ใช่อ่ะเวลามางานเราต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ นี้เขาก็มีบอกว่าในงานนี้มีอะไรมาขายบ้างใช่นี่ตามนี้เลยก็คือตรงนี้ก็จะเป็นโซนข้างในห้างแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นแผนที่เนอะว่าให้เดินเนี่ยทางเข้างานใช่ปะใช่ปะทางเข้างานปุ๊บมาเดินมานี่ก็เป็นชอปปิ้งอะไรอย่างเงี้เอออย่าลืมว่าเขามีมินิคอนเสิร์ตด้วยมาถึงแล้วเนี่ยทุกคนต้องมาถ่ายรูปเอาถ่ายรูปมนจะหน่อยดีกว่าจับภาพให้ดีนะคะ กับหนูจ๋าถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะพอเราถ่ายรูปเสร็จเนี่ยเราก็ต้องอัพลงอินสตาแกรมต้องแล้วก็แฮชแท็กด้วยนะใช่แฮชแท็กที่งานเดอะแฮงเกอร์มาเก็ตใช่ค่ะจากนั้นเนี่ยก็เดินไปที่จุดจิตโตตรงหน้าริจโตลนะคะเพื่อที่จะรับกระเป๋าแล้ตอนนี้เราเรารับแล้วเราก็จะไปช้อปปิ้งข้างใน เดี๋ยวช็อปแกนพระรามเก้านนะคะช็อปครบ100บาทนะคะมีสิทธิ์รับรางวัลนะคะลุ้น2ต่อด้วยกันต่อแรกก็คือรถคันนี้เลย MG 6นะคะไม่คือเอาคูปองไปเสร็จนี่แหละแรกคือปกติปีหนึ่งเขาก็แจกคันหนึ่งไงแต่อันนี้ปีหนึ่งแจกสามพันอ่ะใช่แจกเยอะมากนอกจากจะมีรถแล้วเนี่ยก็มี iPhone มี iPhone 6ด้วยรางวัลนะคะ iPhone นี่แจกเก้าเครื่องเยอะมากเก้าเครื่องในห่ปีหรอใน1ปีทุกสี่เดือนทุก4เดือน มาแล้วแหละโอ้โหเยอะมากจริงๆเย้วเผื่อเราจะได้บ้างก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดไม่มีงานแบบว่าแฮงเกร์มาเก็ตแบบนี้เขาก็จะมีร้านอาหารในโซนชั้นหนึ่งแล้วก็สามารถมารับประทานอาหารได้แล้วก็นาคุณปองใบเสร็จเนี่ยถ้าทานครบ100เนี่ยก็นําไปแลกคุณปองอยากที่บอกนะคะว่าช็อปได้ทุกวันอร่อยได้ทุกร้านนะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะที่ facebook com the shop gan ramnai เราเคยไปลุยกันต่อข้างใน แร้เนี่ยยังจะได้รถได้ของรางวัลกลับบ้านไปแล้วก็ฝากด้วยค่ะที่จะชอบแกพลพระราม9ค่ะใช่แล้วค่ะและที่สําคัญนะคะถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารต่างๆว่าเอ๊ะชีจะไปจัดงานที่ไหนหรือจะมีงานเปิดบ้านท้ายเม<ช>ื่อไหร่นะคะก <ๆ S 2> <ๆ S 1> ิจกรรมดีดๆเข้าไปได้ใน facebook.com/chimmagazine ค่ะใช่คะ่ะวันนี้ปีเโ้ากับหนูจ๋าขอไปสนุกกับคอนเสิร์ตของ Sweet s ซฟีอมบอก่อนแล้วพบกันไปงานหน้านะคะสวัสดีค่ะ